เอาเปิดเดินพร้อมกันครับอิ มินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยา มา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยา มา อิมินาสกา เลนะ ตังสังฆังอภิปูชยา มา อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายา อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา ดุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายา อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายา อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตัง เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะทินนาดานัง เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาดานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารัง เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานัง เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมั
จะปมาทัฏฐานา
อิมานิปัญจสิกขาปดานิสีเลนะสุคติยันติสีเลนะโภคสัมปดา สีเลนะนิพพุติงยติตัสมาสิลังวิโสทะเย
สา ธุ
สาธุ
ภันเตภิกขุสังโฆชยมังคลังอาราธนานังกโร
กันติภิกขุสังโฆ
มา
หันธพยังพุทธสาภะคะวะโตบุพพาคณามะกะรังกโรมาเส
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สามีกิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยานิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริส
ภะคะวะวะเตตุง
ปาทากิโล
ปิตมนัง
สวัสดีครับอาจารย์ โอ้เห็นให้นะครับสวัสดีครับท่านนายกครับผม เปิดแถว นะครับ สุดยอดแล้วนะครับผม นี่โรงทานมากมายนะครับมีทุกอย่างแล้วครับเนี่ย โรงทานประหลัดนะครับไม่ธรรมดานะครับเนี่ยสวัสดีครับผม
เอาบุญนำกันเด้อ
ครับผมครับสาธุครับ ครับ นี่ฮะโรงทานเยอะแยะนะครับมากมายนะครับผม นี่ตอนนี้คนก็มาโรงทานนะครับเยอะแยะเลยครับผม ครับผม ครับตอนนี้นะครับตอนนี้ตอนกำลังใส่บาตรอยู่ครับทุกท่านก็นั่งนะครับรอนะครับรอพิธีกรรมนะครับว่าจะใส่บาตรเสร็จแล้วตอนไหนคนมากมายแล้วครับวันนี้ เห็นไหมครับรอแถวนะครับ รอเข้าแถวนะครับผมเราก็แถวมากมายนะครับตักบาตรนะครับผมมีแต่หนุ่มๆสาวๆนางฟ้าเทพบุตรทั้งนั้นเลยครับมาวันนี้ ไม่มีใครอื่นนะครับมีแต่เทพบุตรนางฟ้าต่อกันมานะครับผมเห็นไหมครับท่านเห็นไหมครับมีแต่เทพบุตรกับนางฟ้าแค่นั้นเองคนอื่นไม่กล้ามาครับผม นี่ครับเทพบุตรกับนางฟ้าของเรา
สุโหติตัง สุขาโนสุโมโตจาสุหิทังพระมจาริสุ ปาทักขินังกายกรรมัง
วาจาก
กัมมังปาทักขินัง
ปา
เทพบุตรนางฟ้าของเรานะครับตัวนี้นะครับผม
ปานิทิเตปทักขินัง
มากมายแล้วครับมากมายครับวันนี้
นิกต
วัดศรีพนมมาศทอดกฐินวัดศรีพนมมาศครับผม นะครับ คนรอใส่บาตรนะครับเห็นไหมครับ เยอะแยะแล้วครับเนี่ยครับ มีแต่นางฟ้ากับเทพบุตรทั้งนั้นเลยนะครับผม คนอื่นมาไม่ได้นะครับ นอกจากนางฟ้ากับเทพบุตรนะครับผมเห็นไหมครับ วันนี้วันทอดกฐินวัดศรีพนมมาศของเรานะครับผมคนมากมายนะครับ กำลังรอใส่บาตรนะครับ ตอนนี้รอคิวนะครับ เทพบุตรกับนางฟ้าของเรารอคิวอยู่ ที่จะใส่บาตรนะครับ เทพบุตรนะครับ เทพบุตรก็เยอะครับผมเทพบุตร เทพบุตรตาจันครับผมเนี่ย
ท่านที่ยังไม่ได้ใส่บาตรได้ใส่บาตรเชิญครับขณะนี้
ตอนนี้กำลังใส่บาตรนะครับผมตอนนี้กำลังใส่บาตรคนเยอะแยะนะครับ
พิธีใส่บาตรได้ใส่บาตรก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ตักบาตรท่านแรกมา
นางฟ้าเยอะแยะนะครับวันนี้นะครับผมนางฟ้าสวยๆทั้งนั้นเลย เทพบุตรของเราก็มีเหมือนกันนะครับ
โดยท่าน โพธิการพร้อมด้วยทีมงานก็เริ่มตักแล้วนะครับ
ไม่ได้มีแต่นางฟ้า มีทั้งนางฟ้าและเทพบุตรนะครับผม
ท่านที่ยังไม่ได้ใส่บาตรได้ใส่บาตรก็ขอเรียนเชิญนะครับ
นี่ครับเหนือสิ่งอื่นใดครับ เทพบุตรของเรากับนางฟ้าของเรานะครับอาจารย์แม่
ขณะนี้พ่อแม่พี่น้อง ที่มีจิตเป็นกุศลทุกท่านนะครับทุกทั่วสารทิศนะครับ
นะครับตอนนี้กำลังเขียนอยู่นะครับว่ากองกฐินวัดศรีพนมมาศเราจะได้เท่าไหร่
ท่านได้มาร่วมทำบุญตักบาตรในเช้าวันนี้
ปัจจัยเท่าไหร่กำลังนับอยู่นะครับ
และขณะนี้พระสงฆ์เป็นกุศลเป็นเจ้าภาพ
นี่คือท่านสำรวย นายอาจารย์ลำดวนอาจารย์วิโรจน์มีดีนะครับผม
ลงกฐินสามัคคีครั้งนี้หลายท่านมาจาก ทุกทั่วสารทิศภาคทางตามที่ผมทราบข่าวนะครับ
โอเค ครับสวัสดีคร
จากปากัใต้อุดรขอนแก่นกรุงเทพเยอะเลยครับวันนี้
บโอ้ นี่อาจารย์สุริพรนางฟ้าของเราครับผม วันนี้เตรียมมารำโดยเฉพาะนะครับผม
นะครับ กฐินสามัคคีครั้งนี้เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาบำเพ็ญกุศลนะครับครับเรียนเชิญครับขณะนี้ท่านที่ใส่บาตรที่ตักบาตรเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
อันนี้ก็เทพบุตรของเรานะครับ เตรียมนะครับเคลื่อนย้ายนะครับผม
เรียนเชิญครับท่านใดที่ยังไม่ใส่บาตรที่ตักบาตรก็ขอเรียนเชิญ
สิ่ง บาทเต็มแล้วก็จะได้เก็บบาทนะครับผมนี่ฮะ
นะครับ เพราะว่าวันนี้ญาติธรรมท่านผู้มีเกียรติทุกทั่วสารทิศนะครับที่เท่าที่ผมทราบนะครับมีมาจากปากใต้อุดรขอนแก่น
อันนี้สำหรับอาหารนะครับ
และมา ถวายความเป็นเจ้าภาพ
เตรียมไว้ให้นางฟ้านะครับ
ในกฐินสามัคคีในครั้งนี้เพื่ออุทิศกุศลให้ทุกท่านท่านตั้งใจแล้ว
ผมนี่ครับสุดยอดเลยครับผม เตรียมไว้ให้พระคุณเจ้านะครับ ผม เตรียมไว้ให้พระคุณเจ้าครับ สวยงามมากนะครับ
ท่านประกาศ
ผม
แล้วขอบารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าจิตความ
ตอนนี้นางฟ้าของเราก็จะเตรียมตัวรำนะครับวันรำที่วัดศรีพนมมาศจะรำด้วยเพลงอะไร ทั้งหมดรำ3เพลงก่อนใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็
จงมีแต่ความเจริญ
จะค่อยเคลื่อนขบวนก็รำอีกทีหนึ่งนะครับ ผมเห็นไหมนางฟ้าของเรานะครับเอายิ้มหน่อยหนึ่งสอง มือครับมือหนึ่งสอง
เรียนเชิญ
สวยงามมากสวยงามมากครับนางฟ้าของเรานี่มีแต่ท่านสวยๆแล้วครับผมโอเคนะครับ
เรียนเชิญ
มีทั้งโรงทานมีทั้ง
เมื่อวาน
บริจาคทานนะครับมีทั้ง หลายอย่างปัจจัยมีทั้งปัจจัยมีทั้ง
เช้าวันนี้
อาหารโภชนาการครับผมครับสวยงามมากครับสวยงามมาก
มีทั้งนางรำด้วยค่ะ
มีทั้งนางรำด้วยครับผมโอเคครับผมนี่ก็อยู่ตรงนี้เองนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ยายจิตสวัสดีจ้า
ท่านที่มาร่วมทำบุญอาหารมีหนังสาร
วันนั้น สวัสดีครับนางฟ้าของผม
มาร่วมเป็นเจ้าภาพองค์กฐิน
ครับผม
เพื่อสมทบทุนสร้าง
สุดยอดครับผมสุดยอดเลยครับผมเรียบร้อยนะครับ
เรียนเชิญท่านผู้เกียรติ
เดี๋ยวผมก็เอา
ท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่บาตร เชิญนะครับขณะนี้ท่าน
โรงทานเยอะแยะนะครับโรงทานเยอะแยะนะครับ
นายกของเรา ขณะนี้
โรงทานโรตีคุณวิมาราแสนประเสริฐกับคุณชุติธรศรีตานนท์สุดยอดเลยครับผมสุดยอดเลย แวะรับได้นะครับแวะรับได้นะครับผม โรงทานของเราเยอะแยะครับสวัสดีครับผม โรงทานเยอะแยะนะครับของเราวันนี้เลือกตามใจชอบนะครับ
ก็เรา
เรียงเป็นแถวจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเป็นแถวเป็นแถว
นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ
เห็นไหมครับโอ้ยโรงทานเดินเข้าไปหมดสักทีนะครับ
ร่วมฟัง
ผมจะไม่เดินไปนะครับมันไกลนะครับจะซูมให้ดูนะครับมันเยอะขนาดไหนครับโอ้โรงทาน
อาจารย์โรงเรียนเทคนิควิทยานะครับ ก็นำโดยท่านผอ.
นะครับผม
ธนพล
เห็นไหมครับตัวนี้รถเยอะจอดเยอะแยะนะครับเป็น
คำยิ่งเดชาพัฒน์นะครับได้
กิจลักษณะ
มีเมตตาได้พาครูอาจารย์นักเรียน
มีขายลอตเตอรี่ด้วยสวยๆแต่ละตัวมันเลือกเอาได้เลย
ได้ นำดนตรีไทยมาวันนี้
30 ล้าน20 ล้านอยู่ที่นี่แหละมาเลือกเอาเลยครับผมมาเลือกเอาเลยเด้อ
ก็ขอกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ เชิญครับท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่บาตรได้ตักบาตรเชิญครับ ยังไม่ถึงครึ่งยังไม่ถึงครึ่งใจเย็นๆครับใจเย็นๆไหนๆท่านก็มาแล้วร่วมทำบุญตักบาตรแล้ววันนี้นะครับวันนี้ท่านได้มาร่วมทำบุญตักบาตร
มาแล้วนางฟ้าของเรามาแล้วถอดเม็ดหน่อยนางฟ้าสวยๆโอเคไปได้แล้ว ครับ
หมดแล้ว
โอเคปิดเลยครับ
ครับท่านผู้มีเกียรติประสงค์ทุกท่านท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่บาตรหรือตักบาตรเชิญเลยครับเพราะว่าวันนี้มีญาติธรรมท่านผู้เกียรติเยอะนะครับก็ได้ให้เกียรติมาร่วมทำบุญณวัดศรีพนมาศแห่งนี้นะครับ ขณะนี้ก็ ใส่บาตรหรือตักบาตรนะครับท่านมาวันนี้ก็ร่วมทำบุญตักบาตรมีหลักทรัพย์ท่านก็ได้นำปัจจัยร่วมเป็นเจ้าภาพในองค์กฐินสามัคคีครั้งนี้นะครับเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาบำเพ็ญกุศลนะครับเรียนเชิญครับขณะนี้หลังเสร็จครับก็มาที่หน้าพระสงฆ์เลยครับ หลังจากเสร็จแล้วผู้มีหน้าที่เสร็จก็มาช่วยกันยกอาบาตรมาไว้ต่อหน้าพระพุทธเจ้านะครับจากนั้นก็จะได้กล่าวคำถวายภัตตาหารพร้อมด้วยจตุปัจจัยนะครับ ครับเรียนเชิญครับท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่บาตรหรือตักบาตรเชิญเลยครับจตุปัจจัยและภัตตาหารนะครับ
นี่ครับล้นแล้วครับล้นศาลาเขาออกมาอยู่ด้านนอกนะครับผม
ใกล้แล้วตอนนั้นช่วยดูด้วยช่วยดูด้วยถ้าเสร็จแล้วมา
เห็นไหมครับโอ้ยเทพบุตรเห็นเทพบุตรหลบซ่อนไหมครับมีเทพบุตรธรรมดากับเทพบุตรหลบซ่อน
ช่วยกันยกมาเลยครับ มีหน้าที่เกี่ยวข้องช่วยกันนะครับ
นี่เทพบุตรหลบซ่อน
เสร็จแล้วยกมา
ครับผม
ข้างในนะครับ จากนั้นเสร็จดวงญาณบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับเรียนเชิญครับมาคุณสำรวยเสร็จแล้วเข้ามาเลยครับยกมาเลยบาทยกมาเลยนะครับ
ครับผม
อื่นไม่ต้องเอาอันเดียวเป็นพิธีก่อน
ครับผม
ผ่าเดียว
ครับผม
มีช่วยกัน คนที่ใส่ไข่ไปเรื่อยๆ